สวัสดีค่ะวันนี้นะคะผมแฟนเด็กจิ๋วน่าจะรู้จักค่ะ เครื่องทำสายไหมมีสายสายไหมมีสายสายไหมมีสายขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกมูลค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ขอบอะไรคะ
เล่นมุกเองเหนื่อยไหมคะ
เล่น เหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อยมากเลย วันนี้จะทำสายไหมกันอีกแล้ว
เหนื่อย
แล้วเป็นสูตรไหนอีกอะคะ
ต่อไปนี้เราจะไม่ทำสายไหมจากน้ำตาลแล้วค่ะเราจะทำจากเกลือค่ะ
อ้าวแล้วจะทำจากอะไร เกลือ ทำไม่ได้
ไม่ใช่ เราจะทำจากลูกอมโอเล่แล้วก็
อ๋ออย่าเล่น
ลูกปิดูปี้
ดูปีดูปีไม่ใช่อันนี้ฮาร์ทบีทค่ะ
เอาฮาดีดโอเคเริ่มแกะจากฮาดีดก่อนนะคะสายไหมของเราจะเป็นรสโอเล่กับฮาดีดค่ะ
ฮาร์ทบีทเมื่อกี้ซื้อฮาร์ทบีทมา น้องพิมพ์บอกว่า น้องพิมพ์คุณแม่หนูยังไม่เคยกินฮาร์ทอันนี้เลยใช่ไหม มีสองสี สีแดงกับสีชมพูกับสีเหลือง แกะออกมาเลยลูกแกะออกมาเป็นเม็ดลูก นี่หัวใจสีเหลือง
หัวใจสี เก็บกัน
แกะออกไหมคะเนี่ย อ่ะ นี่เขาต้องฉีกอย่างนี้ค่ะลูก เห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวอะไร มันมีแตกออกมานิดนึง เป็นไงอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ไม่เผ็ด
ฮะ ไม่เผ็ด โอ้เผ็ด มันซ่าเย็น เรียกว่าอะไรเหมือนฮอนอย่างเงี้ย แล้ววันนี้จะทำไหมเนี่ย
ไม่อยากทำแมวมา
แม่ซื้อมาแล้วเนี่ย เอ้า ทำไมอ่ะ เขาหาว่าเผ็ด
พอทำมันเป็นสายไหมแล้วมันอาจจะไม่เผ็ดก็ได้ค่ะ
โอเค แม่ให้ชิมโอเล่อะอมๆดูก่อน แล้วถ้าเผ็ดเดี๋ยวแม่กิน
ขอเช็ดแต่
โอ้โห แตะไป ว้าวมาก แตะแค่นี้รู้เหรอ
ขอชิมหน่อยอีกครั้ง
ไม่เอาแล้ว
ทำไม
เพราะว่ามันเสียไปแล้วเม็ดนึง
ลองชิมสายไหมเลยค่ะลองดูถ้าเกิดไม่ได้นะเอาน้ำตาลเลยดีกว่า
อันนี้แล้วเราทำยังไงจะเอาไปใส่เครื่องสายไหมเนี่ยมันเป็นเม็ดๆเราทำไงคะลูก
ท่านผู้ชมคะ
อะไรคะ
เอาอันนี้เลยแกะ
โอ๊ยอะไรคะอะไรคะ
หนักมากชิมรู้ค่ะอันนี้มันคืออะไรคะ
รู้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไร
มันคือตะเขียงค่ะ
ไม่ใช่ค่ะตะเขียงอะไรหรอก เขาเรียกว่าสากกระเบือเอาไว้คู่กับโต๊ะ
เฮ้ยสากกระเบือเฮ้ยสากกระเบือใครที่มุนสากกระเบือ
ใช่
หมายถึงว่า เราไปกินพิซซ่ามา ลีสามากและเราก็ กะลังเบื่อ
สากกระเบือ แล้วพิซซ่ามันสากมากแปลว่าอะไรคะ
พิซซ่า ก็คือมันมีชีสเยอะไงมันก็เลยสายลิ้น
ฮะ ก็เลยเบื่อ คิดได้ไงก็เด็กจิ๋ว
ข้ากระเบื้อ เอามาทำอะไรคะมาทุบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อะไรกับเอาโอเล่ก่อนแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวแคมูลสงสัยค่ะ ตอนแรกเขาบอกว่ามันคืออะไรนะคะตะเกียงตะเกียงคืออะไรคะ
ตะเกียง <laughs> ไม่รู้อ่ะเขาเอามาจากไหนไม่รู้ตะเกียงเนี่ย
นาโดนาโด
ทุบค่ะ ไหวไหมเบาๆนะเดี๋ยวโต๊ะพังอุ้ยเบาๆเบาๆเอา
เฮ้ย
ตะเขียงที่หนูบอกนะตะเขียงอ่ะทุบบนตะเขียงอย่าโดนมือแม่นะ โอ้ยเบาๆเดี๋ยว อะไร
เอ๊ะมันจะเป็นจังหวะ
ให้จ่ายเพลงอะไร
โอ้ไม่ตัวน้อง
<laughs> ไม่ใช่เพลงรูปไม่หล่ออุ้ยรีแลกซ์แล้วค่ะมา เริ่มเลยเริ่มเลย
ท่านคะจะอยู่ไว้ใช้น้ำตาลง่ายกว่าไหมคะ
นั่นน่ะสิใช้น้ำตาลน่าจะง่ายกว่าอันนี้เนี่ยแม่จะบอกว่าจริงๆแล้วนะที่ดูในคลิปมาค่ะมันจะมี เครื่องทำสายไหมบางรุ่นน่ะ มันสามารถเอาลูกอมเม็ดเม็ดแบบนี้ใส่ลงไปได้เลยแล้วมันก็ปั่นออกมาได้ไม่ต้องทุบก่อน
ฮะ ทำไมแคมุนไม่ซื้อแบบนั้นมาคะ
ก็ นั้น รุ่นที่เราซื้อมันทำอย่างนั้นไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมไม่ซื้อแบบนั้นมาคะ
ไม่รู้มันอาจจะแพงกว่าหรือเปล่า คิดว่ามันแพงกว่านะ อุ่นเครื่องไปสักพักแล้วค่ะแล้วเราก็จะใส่ลงไปตรงกลางแล้ว ใส่ค่ะ
ชิป ต้องบอกมีชิปไหม ฮะ
ใส่ค่ะ
ว่า ทำมาแล้ว
โอ้ยเลยลูก ว่าเดี๋ยวว่า
มีอะไรออกมาแล้ว
อุ้ยตายแล้วค่ะคือยายมันเป็นยายแข็งค่ะหยุดก่อนค่ะหยุดหยุดหยุดค่ะตายแล้วค่ะป้ามันฟุ้งออกมาทั่วบ้านเลยไม่ได้
ไหนคะ
เนี่ยมันฟุ้งออกมาทั่วบ้านเลยอ่ะเต็มโต๊ะเลย คือมันไม่เป็นใยแบบฟูๆอ่ะมาดูดินี่ตายแล้วอ่ะ
ไหนคะ
บ้านเราเละแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนคะ
แล้วมันติดกางเกงแม่เต็มเลยนี่ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้